แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ในนี้มันน่ากลัวมาก อยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะมันถูกล็อก ทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิ มีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้ เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้ว เอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม แล้วในตู้เซฟนี่มีอะไร แม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะอย่ามาหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้ว โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วย ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้ว เราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะ เธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนเธอชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้ เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน มาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้ว โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอ ก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันดูเหมือนสมองเลย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไง แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะแต่ฉันจะเปิดตู้เซฟเอง และข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อย น่ารักจังเลย และใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋า มันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออ ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหา มีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลย อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วยฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลย เฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะ เออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่นแล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อน เธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you please?
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออ มีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ มันคืออะไรอะ ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออเธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างใน ในนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะ เอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้โอ้มีอา มีอา เออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที แดน มันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้ว น่ากลัวมากไม่อากล่องมาแล้ว อีกแล้ว มันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะ มีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้ว ทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะ เราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆ ดีนะไม่มีกลิ่นเหม็น งั้นก็ดี โอ้ฉันพบกุญแจแล้ว เอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมาก อย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆ อยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ต้องเป็นของดีแน่ๆมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดี ฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุด เย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้ว ออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้ มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะ เย้ อ่ะไปกันเลย สวัสดี มีอะไรช่วยไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ อ๋อ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะอ๋อมีคนล้มตรงนั้นน่ะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วฉันทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน สวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะ สตีวี่ ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ ดูนี่สิ มาดูกัน เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะแต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้ในขณะนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก อะไรนะ ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วป้าของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียจริงๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้ สวัสดีค่ะคุณปู ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆ ต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้ นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้า ฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอ แย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะ น่าขยะแขยง พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการวีอาหนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่มีสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน อะไรนะ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ หอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆ ซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย โอ้เธออีกแล้วเหรอ วันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะ เอ้ย โจ๊กเหรอ น่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
Thank you.
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็ว นี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เอง ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย โอ้ในนี้ร้อนจังเลย หยุดก่อน เธอจะไปไหน ห้ามนะ เต่าเหรอ แปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะ เราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะ เราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด หนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง 39.9 แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ฉันต้องการหมอ ด่วนเลย ไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลย เธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหมโอ้เธออยากได้โดนัทสีชมพู
Yummy.
มันทำง่ายมาก แค่ไม่กี่นาทีก็ทำเสร็จแล้ว ฉันสัญญา ไบรอันนายควรทำโดนัทนะไม่ใช่กินนูเทลล่า เร็วเข้า ก่อนที่หนอนเคจะร้องไห้อีกรอบนึงนะ ต้องทำอะไรให้น้องเคสอะโดนัทเหรอ มันง่ายมาก เดี๋ยวฉันทำโอริโอที่เป็นสูตรเด็ดของฉันให้น้อง ก่อนอื่นฉันต้องบดคุกกี้ให้ละเอียดเป็นผง ด้วยเครื่องมืออันนี้ ตอนนี้เรามาบดกันเลยให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โอ้ยมันควบคุมได้ยากมาก โอ้ โหนี่ใครกันเนี่ย
Sorry.
ขอโทษฮะลุงช่าง นี่เป็นของลุงเหรอ โอ้ สวัสดีคนสวย จากนั้นก็เททุกอย่างในชาม และเทนูเทลล่าลงไป และต่อไปฉันต้องการเครื่องมือเจ๋งๆอีกอย่าง นิ้วของฉันเอง ผสมให้เข้ากัน เยี่ยมมาก มันอร่อยจัง คุณย่าอยากลองไหมฮะ เอ๊ะอะไรกัน ยังไม่ได้เรียนเลย ช่างเถอะ ต่อไปเทส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องทำโดนัท ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยเกินบรรยาย เลอะเทอะนิดหน่อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เร็วเข้าทำความสะอาดเดี๋ยวนี้อย่าทำสกปรกนะ ส่วนย่าจะทำโดนัทต่อ เตาอบของย่าอุ่นแล้ว จากนั้นบีบแป้งลงไป เชฟ เธอทำอะไรอยู่ล่ะ ของฉันเป็นโดนัทแสนอร่อยและก็สวยงาม ดูนี่สิมันน่ากินและ perfect สุดๆ แต่ยังไม่หมดนะ ฉันตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่สีทองด้านบน มันดูน่ากินขึ้นเป็นล้านเท่า และยังน่ากินได้มากกว่านี้อีกเพราะยังไม่หมด ปิดด้วยโดนัทเคลือบช็อกโกแลต และก็โรยด้วยทองคำแบบนี้ คิดว่าไงล่ะ ชอบไหม ของคุณย่าเป็นยังไงบ้าง โดนัทของย่าก็สุกแล้ว เดี๋ยวย่าจะอดคนสวยของย่าให้ดู มันไม่ต้องการการตกแต่งที่มากมายแค่ใส่น้ำตาลไอซิ่งเท่านั้น แค่นี้เองกลิ่นมาจากไหนไบอันทำอะไรไหมเนี่ยโอ้จริงด้วยโดนัทของผมสุกเกินไป มันดำมาก แล้วก็ไหม้ด้วยแต่ว่ามันทำมาจากโอริโอนะ ช่างเถอะเอาไปจุ่มในมาร์ชเมลโล่เหลว จากนั้นก็ราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นไหม้เนอะ และจากนั้นก็ใส่ด้วยช็อกโกแลตสุดโปรดมอลทิเซอร์ เด็กๆทุกคนชอบมันเสร็จแล้วเค้กกินได้ อ๋อ กินอันไหนก่อนดีนะ งั้นมาลองอันนี้กัน อะไรอยู่ในปากหนูเนี่ย เอ้ยทำไมมีทองเยอะขนาดนี้หนูไม่ชอบอ่ะ แล้วนี่คืออะไร อ๋อโหโดนัทน่ารักจังเลย หนูชอบมัน และนี่คืออะไร ว้าว โดนัทจานนี้ดูน่ากินจังเลย มีขนมสุดโปรดของหนูด้วย นี่มันอร่อยมากๆ หนูชอบ แล้วรสชาติของโดนัทล่ะ อร่อยจังเลย และผู้ชนะก็คือ พี่ชายของหนู โอ้เย่ฉันทำได้ ฉันทำโดนัทที่อร่อยที่สุดในนี้ หนูอยากกินวัฟเฟิล หลานสาวของย่าต้องการวัฟเฟิลแสนอร่อย ใช่แล้วมันง่ายเหมือนปอกกล้วยงั้นมาเริ่มจากการทำแป้ง ย่าต้องการแป้ง และก็ตอกไข่ลงไป ต่อไปก็เนย1ชิ้น ใส่มันลงในชาม โอ้ มันกระเด็นไปไหนแล้ว โอ้ ขอบใจจ้ะเชฟ และจากนั้นใส่น้ำตาล และก็นมนิดหน่อย โอ้โห นมอร่อยจังเลย
Ooh.
ต่อไปก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
Yes.
ตื้อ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 ง่ายจังเลยเห็นไหมล่ะ คุณย่าระวังด้วยมันกระเด็นไปหมดแล้ว
Whatever.
ส่วนฉันต้องการสกิทเทิลส์ ฉันทำวาฟเฟิลที่น่าทึ่งจากสกิทเทิลส์มันต้องมาอร่อยมากแน่นอน น่าสนใจจังเลย ฉันจะทำยังไงดีอะฉันไม่รู้วิธีทำวาฟเฟิลเลย แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆ มันอยู่ไหนนะ มันก็ไม่ใช่ ต้องอันนี้แหละบะหมี่สุดโปรดของฉัน ใช่แล้วมันอร่อยมากๆ ฉันทำวาฟเฟิลจากมัน สิ่งที่เราต้องทำแค่ใส่ไปในเครื่องทำวาฟเฟิลเท่านั้นก็เรียบร้อยเพิ่มซอสมะเขือเทศเล็กน้อย ฉันว่าหน้าแบบนี้ทำให้เคทหัวเราะได้แน่นอน พร้อมแล้วล่ะ วาฟเฟิลของย่าก็สุกเหมือนกัน เอามันออกมาวางซ้อนกัน เพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลเล็กน้อย โอ้ น่าอร่อยจังเลย ส่วนฉันจะใช้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เทลงไปในแก้วรูปหัวใจ และนี่คือวาฟเฟิลของฉันพร้อมแล้ว เสียบแล้วก็เสร็จ เคทลองได้แล้วจ้ะ โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็ดูสดใสมาก มาลองกันดีกว่า ว้าว อร่อยสุดๆ และนี่คืออะไร โอ้ มันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สุดโปรดของหนู เจ๋ง
Huh?
แล้วมีอะไรอีกบ้างนะ นี่คือวาฟเฟิลจากคุณย่าแน่นอน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูกินมัน อร่อยจังเลย โอ้ หนูกินวาฟเฟิลมากไปแล้ว แต่ว่ายังเหลือวาฟเฟิลของพี่ชายอยู่ ต้องลอง มันไม่หวานเลย มันคือบะหมี่ เจ๋ง กินกับซอสมะเขือเทศก็ยิ่งอร่อย หนูอิ่มจัง รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าผู้ชนะคือเชฟ โอ้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะวาฟเฟิลของฉันอร่อยที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการโค้กแบบเจลลี่ หนูรอของอร่อยอยู่นะคะ
Okay.
ได้เลยมันง่ายเหมือนปอกกล้วย ตอนนี้มาทำอาหารสุดเจ๋งกันเถอะ ฉันต้องการขวดโค้กเปล่าๆ โอ้ยมันไม่ง่ายเลย แต่ฉันทำได้ โอ้โทษทีฮะ ต่อไปเราเทน้ำเชื่อมข้าวโพดลงไปในขวด แบบเยอะๆเลย เยี่ยมมาก ต่อไปเราต้องการลูกกวาดเนิร์ส เข้าใจไหมครับคุณย่า เจ๋ง และจากนั้น โอ้มีบางอย่างผิดพลาด เอ้ยหลุดนะ โอ้ยผมไม่เป็นอะไร แค่ล้มนิดหน่อย แต่ว่าขนมเข้ากันได้ดี ต่อไปเอามาแช่แข็งกัน ไม่ต้องห่วงเราแช่แข็งให้ขนมมีรสชาติที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ
Look!
คุณย่าเป็นไงครับไม่ชอบเหรอ ขนมของเธออันตรายเกินไป จะดีกว่าให้เราไม่ใช้โค้กนะ เรามาทำจากน้ำผึ้งแทน เชฟทำอะไรอยู่นั้น ฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยมอยู่อย่างหนึ่ง หนูน้อยต้องชอบสูตรนี้แน่นอน เทโค้กลงไปในกระทะ แล้วก็เพิ่มเยลลี่รสโค้ก ผสมให้เข้ากัน ส่วนขนมของย่าก็พร้อมแล้ว โอ้ มันเย็นจังเลย โอ้ เย็นจังเลย มือของย่าแข็ง ฉันต้องการชามน้ำแข็งพอดี เทไนโตรเจนเหลวลงไปในนี้ จากนั้นมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำแข็งให้ดีขึ้น และขนมของฉันแข็งวิ่งเร็วขึ้น เยี่ยมมาก จากนั้นเทส่วนผสมลงไปในขวด และวางขวดลงไปในชามที่น้ำแข็งได้ ตอนนี้มาดูกันว่าเคมีทำอะไรได้บ้าง ขวดแข็งในทันทีเลย คุณย่าอย่าแตกค่ะ อยากให้มือเป็นน้ำแข็งอีกเหรอ ตอนนี้เราก็เสิร์ฟได้ ว้าว ทุกอย่างดูดีกว่าที่หนูจินตนาการไว้อีกนะเนี่ย ก่อนอื่นมาลองเจลลี่ในขวดลูกหมีกัน มันน่ารักมาก โอ้ มันคือน้ำผึ้ง ใช่แล้ว แต่รสชาติก็งั้นๆ แล้วนี่คืออะไร โอ้เจ๋งจังเลย หนาวหนาวหนาว เอาเราต้องทำอะไรสักอย่าง อ๋อ นึกออกแล้ว แต่จะเอาขนมมาได้ยังไงอะเร็วเข้าออกมาสิ มันได้ผล อร่อยจัง และของพี่ชายล่ะ ดูเจ๋งจัง ว้าว สุดยอดไปเลย หนูชอบขนมอันนี้ที่สุดอะพี่ชายชนะ โอ้เย่ฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุด ใช่ หนูตัดสินใจแล้ว หนูอยากกินไข่ดาว เชฟต้องรับมือได้แน่นอน ส่วนคุณย่าไม่อะไรง่ายไปกว่านี้ แต่ว่าพี่ไบรอันทำอะไรสักอย่างสิมาเริ่มกันเลย ตอนนี้แหละตอนนี้ ก่อนอื่นก็เทน้ำมันลงไป แต่ว่าทำไมไม่ออกล่ะ ออกมาสิ โอ้ โทษทีฮะ คุณย่าเจ็บนะ ต่อไปก็ตอกไข่ลงไปในกระทะ ขอโทษนะคุณย่า ผมเพิ่งเริ่มทำอาหารเองอะโอ้โห ออกมาไม่เลวเลย เราต้องรีบทำอะไรที่กินได้ด่วน ไม่อย่างนั้นไข่ดาวของไบรอันทำให้หลานสาวของย่าไปโรงพยาบาลแน่ ตอนนี้ดูให้ดีๆนะว่าต้องทำยังไง ไบรอันเกิดอะไรขึ้น ไข่กำลังไหม้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวนี้ เราจะทำไข่ดาวจากมัชเมลโล่แล้ว แล้วก็ลูกพีช
Aha!
มันเหมือนไข่ดาวจริงๆไหมล่ะ ดูเหมือนจะใช่ แล้วของย่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เยี่ยมมาก แค่ต้องเพิ่มผักนิดหน่อย แล้วสมุนไพรเล็กน้อย ไข่ดาวของคุณย่าดูธรรมดาเกินไป เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูการทำไข่ดาวในร้านอาหารเป็นยังไง มันไม่ใช่แบบธรรมดาทั่วไปนะ แต่เป็นแบบ เฮ้ ไม่เพื่อนของฉันไปไหนเนี่ย ไบรอันเอามังกรของฉันขึ้นมานะ เอาล่ะเทไข่สีดำลงไปทอด ต่อไปก็มาทำดวงตา และไฟกัน มังกรตัวนี้ดูน่ารักจนเคสต้องน้ำตาไหลแน่ ฉันทำสวนสัตว์มังกรตัวน้อยบนจานนี้ด้วย
Aha!
ไม่ต้องพูดอะไรมาก ฉันว่าฉันเก่งอยู่แล้วล่ะ
Oh.
มาดูกันว่าเคสจะว่ายังไงบ้าง โอ้โห น่ากินทุกจานเลย หนูอยากลองมังกรตัวน้อยตัวนี้ก่อน โอ้เจ๋งจัง อร่อย แล้วมีอะไรอีกนะ
Huh?
โอ้มะเขือเทศ ของโปรดเลย อร่อยจัง และไข่ดาวล่ะ ธรรมดามาก แต่นี่คืออะไร มันคือลูกพีช เจ๋งไปเลยอ่ะ มันไม่ธรรมดามาก
Aha!
มันคือโยเกิร์ต สุดยอด หนูชอบไข่ดาวหวานๆจานนี้ เพราะงั้นชนะเป็นของพี่ชาย ฉันชนะอีกแล้ว สุดยอดไปเลย